สวัสดีนะคะ วันนี้จะอยู่ในเกมจะชัว
จบยังเต็ง
Minecraft Obby กับในเกม Roblox
นั่นสิ หนูนับไม่ได้หนูนับไม่ได้
โอ้ยอัปปะอีโป้ยไอ เจ็บ
ได้
แต่ว่าด่านนี้นะคะถ้าเราเหยียบเค้กอันเนี้ย มันอาจจะทำให้เลือดเราอ่ะ มันจะสมานแผลเราและเลือดเราก็จะไม่ลดต่อ แล้วก็มันก็จะแบบ แล้วเลือดเราก็จะเต็มหลอดนะ
แล้วปัปเป้กูโดนใบแดงเหรอวะ
ไม่ได้แบบว่าต้องทัดเอ็มบัปเป้โอ้ย หรือว่าเราจะรอให้มันแบบขึ้นมาเองก็ได้
แพ้หมุนโลกแพ้แบบโลกหมุนขนาดนี้เลย ทำไมมาดริดมันถึงเป็นได้ขนาดนี้แล้ววะ แต่ก่อนมันยังตบบาร์ซ่า 5-1 อยู่เลยไม่เหรอวะ โอ้ยลามู ไหนกูดูดิเรอัลมาดริดเรอัลมาดริด มาดริด vs บาร์เซโลนา กูจะลองดูย้อนหลัง นี่ไลฟ์ นี่1 ชั่วโมงกว่า ไหนว่าปัปเป้ กูตัวเซฟ กูตัว จบไป โรดิโก้ปะเนี่ยหรือว่าอะไรวะวินิซิอุส ยังไม่เห็นปัปเป้เลยเนี่ย
ผมโดนแบน
อ้าวเหรอ
พี่ผมโดนแบน ไม่
อ๋อไม่ใช่อันนี้มัน FC เอ้ยอันนี้มันไอ้นี่เว้ย มันอะไรนะมันเป็นของเฟส โอ้โห ปิดทิ้งเลย
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยเอาไอเฟรมคุงออกไปแม่งไม่เล่น
เจ็บเจ็บเจ็บโคตรโคตรเจ็บ
ว้าว
เหยียบใบบัวเหยียบใบบัว
ไม่เล่นกับเฟรมคุง มาเชิญมาเชิญมา
เราสามารถขึ้นไปบนอันไหนได้ โอ้ไปถึงพีระมิดเลยเหรอ เร็วทำไง
แรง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 กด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 
มา
สตาร์ท yes
เกือบเกือบเกือบเลี้ยว เกือบเลี้ยวทุกคนโอ้ my god เกือบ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 
อยากได้มีดซีโร่แฟงว่ะ
เกือบเกือบ แล้วก็ potion ก็
ตอนนี้หมายถึงที่กูอยากได้อะมีดแต่กูไม่มีตังค์
อีบ้า ดีนะดีนะเรากระโดดมาตรงนี้
I have no money
เฮ้ยมันก็จะยากอย่างนี้แหละเอ้ย มีคนตกลงมาเหมือนเราด้วยแหละ ยากมาก ยากมากยากมาก คืออันเนี้ยมันจะยากตรงที่แบบว่ามันแบบไม่มี save แล้วก็มันจะยากตรงที่แบบว่า
CLASSIC
เขาเว้นระยะห่างให้เราอะ
มาดริดที่บอกดูไม่จบทำไมมันโดนตบขนาดนี้เออดิ
แบบ เยอะ เว้นระยะห่างให้เราเยอะเกินไป
ไม่ได้อะไรเว้ยกูเชียร์มาดริดเว้ยเอาจริงอะ
ว่าเราเลยมัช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 
เชียร์มาดริดเว้ยเอาจริงเฮ้ย ไปล้อไอ้ปีใหญ่ได้แม่งชอบล้อไก่แดงเอ้ยอะไรนะแม่งชอบล้อคุณหนูสู่หลง
ยุง ยุง
อะไรนะไก่ MK หลงป่าไอ้เป็ด MK หลงป่า
ดีนั้นดีนั้นละ
กูเชียร์กู ก็เชียร์ทั้งมาดริดทั้งลิเวอร์พูลอะ
ดีนั้นรอดอะแต่ว่าเลือดลดเยอะมากเลย
แต่เรายี่แม่งชอบล้อกู จะล้อไปกลับบ้าง
ไม่เป็นไร เลือดมันก็เต็มหลอดเองเราไม่ต้องกลัว เสียว เสียวตกอะ ชิคกี้พาย
ส่งมาให้ลาวีดูละ
อึบอึบ อึบโอเค อึช
ต้องงอนกูแน่เลย
อึชอุ้ยโอ้โห โอ้โห อันนี้เราต้องกระโดดไปยังมา
ลามินยาเมา
โอเค โอ้โห
ครับคนเก่ง ไหนอะไหนผมไม่เห็น story คุณอะ
ไหนเลยอ่ะ
วาโมส ไม่เห็น เห็นละคลาสสิกเอกคมคม แป๊บนึงพี่ผมสโมกอยู่ ไม่เห็น
วันนี้นี่แกเราจะมาซื้อของ
โอ้ยเพื่อนก็รีบไปตายกันเกินสโมกยังไม่ทันได้สโมกเอเคกูไม่ตายละ ใครมีสไปค์เข้ามาแพนตรงนี้ ขอ
Happy birthday
มี นี่เอานี่กูคม นี่กูคมครับคมครับคมครับหัวครับ คมครับกูคมไม่ครับไม่กูคมครับกูคมแล้วกูเวลสูงเลย
โอเคจบ
ไม่ได้ซื้อเก็บมา กูคมครับกูคมครับบอกเลยจังหวะนี้มาเวคมครับ
ตรงนี้มันจะมาลอดขวาง ไปดูกัน นี่ดิตอนนั้นใช่ไหม เขาจะมีที่อ้อมแต่ครั้งนี้เขาเห็นไงเขาเลยปิดหมดเลยแล้วก็จะโกงไม่ได้
สโมกก่อนใจเย็น
โทรหา
rotate ได้นะ ไอ้เบ่ง rotate rotate เป่ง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 
เฮ้ย นั่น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 
ชิปชิปไว้ชิป โอ้ย เจริญ ดีโอกูเล่นไม่เป็นด้วยสิประเด็น ไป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  ก็มาแทนสิ อย่าดันมันสิ
โอเคเดี๋ยวเราจะกลับไปที่ร้าน อาหารของเราเลย
รู้สึกว่ารีเวอร์แม่งสวยกว่าเยอะเลย
เราจะฉากมาที่ EVADE กันดีกว่าอาซาซยังไม่ได้เล่น EVADE นานแล้วดูสิโอ้เขามีอัปเดตเป็นฮาโลวีนเข้าไปกันเลย
อันเนี้ยแม่ งก๊อปรีเวอร์มา
เป็น จอยเขา
เกมกูมันไม่เข้าไซส์อ่ะ
ให้ เลย
เกมกูมันไม่เข้าไซส์อ่ะเนี่ย
จะมีอัปเดตใช่ไหม ไหนดูสิเขาอัปเดตอะไรบ้าง
เป่งเข้าไซส์ไปสิ
นี่เราจะ
วอวอขึ้นวอวอ โอ้ย
กดเลยโทรหา รถบัส โอ๊ย เอื้อ มา เร็ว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  เร็ว เร็ว ไม่ซี รอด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 เราทำได้เราทำได้เราทำได้
ง่ายเลย มาไป ไปมา วิ่งมาโอ้โหเอาไปให้เฟรมคิวอีกเจริญแล้ว
ปิ้ง
โหนานกว่า ชิป
หมดเวลา
โอ้ย
ถ้าตายหน่อยไม่ได้ช่วยใครทั้งนั้น
อีเป๋ง
โอ้โห อยากเล่นแบบเนี้ยแล้วก็แบบโอ่งเขียวแบบปีนไม่ก็ได้
โอ้โห เจริญกันแล้วรู้ลิฟไม่เอ็นที่ อย่าสรรหากดมานะ อย่า ไปกับเดดล็อกดิรีเทคโรเทไปดิ ไม่โอ้โห เออไปเลือกซื้อเครื่องกันก็ได้
มันมีอัปเดตดีอ่ะ
จากพวกโรเทตอะ
ไม่ชอบด่านนี้มากเลย แต่ว่าชอบไอ้ด่านทะเลสาบมัน ไหวๆเมื่อกี้อะไรอ่ะอ๋อเครื่อง
เป่งมาเล่นขอร้องจะตกมาอยู่ไอรอน2แล้ว
โอ้ยเอ็น
ยิง
ฉันคิว
reload ก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นอันนี้ใจเย็นเย็น
เจแบบจะออมออมออมเป็นฝั่ง
อย่าเพิ่งห่วง skin
เป็นฝั่งนี้
ถ้าเองฆ่าได้นั่นแหละ skin คือรางวัลของเอง
ชีมาแล้วเนี่ย
ไอเป่งมีตังค์ซื้อให้ได้ไหมซื้อได้ไหม ซื้อให้ได้ไหมเองมีตังค์อ่ะ
ปิดได้หมด หมด
ไปเดินเข้ารอ
จะขอปิดด้วย ค่ะ แล้วไปแล้ว โอลาดีดีนะนอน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 นี่นอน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 นี่นั่นนอน
ไปเลยพี่ตามมา
นี่ นอนนี่นั่นนอนนี่นั่นนอนนี่ นานี่นานอน นี่นั่นนอนนะ นี่นั่นนอนนะ
เอาแล้วไปออะไรกันตรงนั้นน่ะพี่ทำไมไม่เข้าไซต์กันล่ะ
นี่นั่นนอนนี่ ก็จะมาให้เรานอนนี่ค่ะ ไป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  ว้าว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  skibidi
เดนล็อกเอ้ย rotate เพื่อน rotate
skibidi toilet
เป๋งอย่าไปวัดเป๋งอย่าเป๋งถอย
skibidi toilet skibidi toilet
นี่โอ้โหไอ้เป๋ง
toy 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 ชอบไหมนะ
เอ็งโยนมันเฮีย
ชอบไหมนะ โอ้ โอ้โอ้โอ้ไอ้เยอะมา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 อีเคยไอ้ อ่า มา
But they taste really good.
ไป ไปดิ ไปไปไปโอ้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 
ไป
เออเออเออสวยสวยสวย
มันเดฟมันสติ๊กยาวเลย
คืออ่ะโอ้ ง่าย ง่ายไม่สนแล้วไม่สนโลกใครแล้ว ไอ้นั่นคือไม่ช่วยเลยนะ
แล้วมัน save op มัน save op เจ็ตมัน save op
ไอ้คนนั้นอ่ะมันใช้สูตร
ไม่ XD ไม่ XD อันนี้วีซีเรียสละเพราะมัน save op ได้
ไอ้เนี่ยมันจะไม่ได้เงินอะไรเลย เพราะว่ามันไม่ช่วยใครเลยมันเอาแต่ยืน หลบอย่างเดียว
ฝั่งตรงข้ามมัน save op ได้อันนี้ no good
เดี๋ยว
ตรงข้ามมัน save op ได้
ไอ้นั่นคือ ไม่ช่วยใครเลยนะ
no good เลย
อยาก บล็อกมากเลยเนี่ย
not good เลย
อยากเตะออกมากเลยอะ
ฝั่งตรงข้ามอ่ะมัน save op ได้มัน
คือมัน
เก็บ op ไว้ได้ OP
ไม่เป็นไรถ้าเกิดมัน AFK นานเดี๋ยวมันก็จะโดนเตะออก
อันเนี้ย no good แล้วมันจะพีคมาแล้วมันจะป้าง นี่เห็นไหมเห็นไหม เนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
แล้วไม่มีใครพีคพร้อมผมเลยพอผมพีคเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ยืนเล่นกันแบบโง่มาก
ขึ้นไปที่เดิม ขึ้นไปที่เดิมที่เดิม
ตาหน้า มันจะไปไป
ไม่ได้
หน้าเดี๋ยวผมจะไปเอง แล้วหนึ่งโลกหนีจัดอะ
ได้แค่นี้
ไม่เดี๋ยวผม
หมดหรืออะไรเนี่ยฮะ
มา
มันก็ แตะได้ทำไมแตะไม่ได้
my bad my bad ผมพูดเอง โยน
กดเลี้ยว
มา โยนไปมา
บ้า
โยนมา
อะไรของมันเนี่ย
ไปไอ้เป๋ง
ไม่เอาละ แค่นี้แหละ
เป๋งมา นี่คือติดเล่นได้
กินไปทำไมคะ
นี่คือ
มันจะไปตรงนู้นใช่ไหมรู้
ชิปไว้ชิป
ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็วไปเที่ยวไม่ได้
เข้าเลย ไม่ได้เบสเฮ้ย เบสได้ยังมีอยู่ Cover me please.
เพื่อนมันมาแล้วมาแล้วมันจะมาทางเซ
โอ้ ย ไอเชลที่มันยืนอยู่ตรงนั้นอุตส่าห์โล่ให้แล้วมันไม่ยิงวะ
จะมาทางเซ ไปเร็ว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  ไม่ช่วยใครแล้ว ไม่ช่วยใคร
โอ้โหอุตส่าห์รู้แล้วว่ามันอยู่ตรงนั้นแต่มึงฆ่าไม่ได้
ไม่ช่วยใคร ฉันไม่ช่วยใคร
โง่
Your mom is so ugly.
ไม่ช่วยใคร
She made
ไม่ช่วยใคร
เฟรมคุ้มเฟรมคุ้ม
ไม่ช่วยใคร เป็นเหมือนคนนั้นที่ไม่ช่วยใคร ไม่ช่วยใคร
เนี่ย ย่อย่อเออเอาเข้าไปครับ
เลย ใช่ไหม ไม่ช่วยใครไม่ช่วยเธอไม่ช่วยมึงไม่ช่วยมึง
ไม่
โอ้ยมันตามแต่เซฟกันเหรอวะด้วยมันเป็นอะไรกันเนี่ย
นะ
โอ้ย มันขึ้นมาตรงนี้ โอ้ยจะได้ช่วยไหมเนี่
ขอ skin แน่ขอ skin โอเค
ยเราไม่ช่วยเลยแล้ว ไม่ช่วยใครแล้วไปแล้ว
เอาจริงเองกดดูได้นะมันได้ยินแค่ในปาร์ตี้เรา
ไม่เอาแล้ว
เต็ม
อุตส่าห์จะได้ช่วยก็ไม่ได้ช่วยแล้ว เพราะมันเอาแต่ตรงนี้อย่างเดียวเลย มันทุกคนล่อมาให้เสร็จ ไม่ช่วยใครแล้วช่วยแต่เรียวแล้วนะจ๊ะเรา ฮิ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  ฮิฮิฮิ ฮิ เมียวเมียว
ไปชุบเชลก่อน โอ้โห เดนล็อกวอลได้โคตรยอดเยี่ยม
งั้นสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อน
อะไรกู
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายไม่เล่นแล้ว EVADE เนี่ย EVADE ไป